สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ทางบ้านอย่าว่าอาจารย์นะคะ อันนี้แอบทาอายแชโดว์มานิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ หมอยังไม่ให้แต่งหน้า แต่ว่าแอบทาอายแชโดว์นิดเดียวนะคะ มาสคาร่าไม่ปัดเพราะมันล้างออกยากนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ นี่ทีนี้เมื่อครู่เนี่ย เมื่อครู่นะคะ ขึ้นรถไฟใต้ดิน จากบ้านอาจารย์จากชินซานะคะ จากชินซามาที่สถานีช่องกุรูช่องกุรูนะคะ นี่คือพระราชวัง พระราชวังอะไรคะรบกวนช่วยอ่านในคอนเทนต์รบกวนช่วยอ่านในหัวข้อที่อาจารย์ได้พิมพ์ไปหน่อยนะคะอันนำซาน นำซานหรือเปล่าที่อาจารย์พิมพ์เมื่อสักครู่ คือพอดีถามน้องเขาน้องเกรซที่เคยมาดูแลอาจารย์บอกน้องเกรซพระราชวังนี้ชื่อว่าอะไรคะที่พี่จะมานี่นะคะ น้องเกรซตอบว่านัมซานใช่ไหมคะเออนัมซานโกฮันนก โอ้ตายแล้วมาพระราชวังนี้แล้วจะนกเหรอคะเนี่ย เมื่อครู่นะคะพออาจารย์พิมพ์ว่านัมซานโกฮันนกนะคะทีนี้ iPhone มันเติมเองมันเติมเองเป็นฉันนกโอ้ยมาแล้วจะนกค่ะพระราชวังนี้นะคะนกไม่เอาค่ะ เอานกนกคำศัพท์ของวัยรุ่นแปลว่าอะไรคะไหนใครทราบช่วยตอบหน่อยนะคะแล้วเมื่อครู่ตอนที่นั่งรถไฟฟ้ามานี่นะคะ คุณป้ามองมองแต่ละคนมองปุ๊บเป็นตาเดียว คุณป้ามองปุ๊บอาจารย์ว่าตายแล้ว นี่คุณป้ามองเราเพราะอะไรคือวันนี้เป็นวันแรกค่ะเป็นวันแรกที่อาจารย์ออกจากบ้านโดยที่ว่าไม่ได้ปิดหน้านะคะคือปกติมันยังบวมมันยังเขียวอาจารย์จึงต้องปิดหน้าแต่วันนี้นะคะไม่ได้ปิดหน้าไม่ได้ใส่แมสนะคะก็ออกมาแบบนี้เลย ทีนี้ เมื่อสักครู่ตอนที่ขึ้นรถไฟนะคะคุณป้าป้าเนี่ยมองกันเป็นตาเดียวอาจารย์ก็กังวลอีกแล้วค่ะตายแล้วคุณป้ามองเพราะอะไรเนี่ยมองเพราะว่าหาว่าเราเป็นกระเทยหรือเปล่านะคะ ทีนี้พอคุณป้าลงคุณป้าลงก่อนอาจารย์พอลงปุ๊บคุณป้าทนไม่ไหวค่ะคุณป้ามองมองทนไม่ไหว คุณป้าเลยเข้ามาคุยด้วยคุณป้าเข้ามาคุยเป็นภาษาเกาหลี นะฮะอาจารย์ก็พูดได้สองคำคือสวัสดีกับขอบคุณนะคะอาจารย์ก็안녕하세요 안녕하세요นะฮะคุณป้าก็พยายามพูดแล้วก็มองหน้าอาจารย์พยายามพูดเป็นภาษาเกาหลีอาจารย์ก็บอกว่าคุณป้า I'm sorry I speak English I'm sorry I speak English นะคะทีนี้คุณป้าก็ก็เลยพูดว่า beautiful คุณป้าก็เลยบอกว่า beautiful beautiful อ่ะทางบ้านช่วยตอบอาจารย์หน่อยว่าที่คุณป้าคนเกาหลีบอกอาจารย์เมื่อสักครู่จริงไม่จริง ถ้าจริงกดไลค์มารัวๆเลยค่ะ beautiful จริงไม่จริง ถ้าจริงกดไลค์มารัวๆเลยค่ะ อาจารย์ก็บอกอ๋อคำสมิดาคำสมิดาแปลว่าขอบคุณนะคะพูดได้แค่สองคำคุณป้าก็ยังไม่หยุดยังจะพูดอีกยังจะพูดอีกนะคะคุณป้าก็ beautiful beautiful นะคะมองหน้าอาจารย์อาจารย์ก็คำสมิดาคำสมิดาคุณป้าก็ลงรถไฟเหมือนจะพาอาจารย์ลงรถไฟไปด้วยนะคะอ่ะเราจะมาเที่ยวพระราชวัง ชื่อว่าอะไรคะอาจารย์จำไม่ค่อยได้ ช่วยทวนชื่ออาจารย์หน่อยพระราชวัง อ่ะเดี๋ยวไปอ่านในคอนเทนต์นะอาจารย์จะเป็นคนที่ว่าจำชื่ออะไรไม่ค่อยได้จำได้แต่ฮันนกฮันนก นัมซานอ่ะนัมซานโกพระราชวังนัมซานโกฮันนกนะคะไปกันเลยค่ะ อ่ะได้ดูประตู อันนี้ประตูของพระราชวังนะคะพระราชวังนัมซานนัมซานโกฮันนกนะคะอุณหภูมิวันนี้ก็ไม่ได้หนาวเกินนะคะประมาณสามองศา ประมาณสามองศาทางบ้านค่ะไม่ทราบว่าสัญญาณดีหรือเปล่าถ้าเสียงดีภาพดีภาพชัดดีกดไลค์มารัวๆค่ะอันนี้คือโซลทาวเวอร์นะคะ ก็เป็นจุด signature หนึ่งที่คนที่มากรุงโซลต้องมานะคะเป็น ยอดเขาอะไรอะยอดเขา ยอดเขานัมซานหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้มีจุดให้มาถ่ายรูปด้วย คุณป้าบอกว่าอีปโยเหรอคะนี่เป็นสาวเกาหลีใช่ไหมคะอีปโย มาเดินลดบวมนะถ้าอยู่แต่ในห้องไม่ได้นะคะเราไม่ใช่คนป่วยเราไม่ใช่คนป่วยเราเป็นคนที่มาทำความสวยเราไม่ใช่ป่วยนะคะดังนั้นเนี่ยจะอยู่แต่ในห้องไม่ได้นะคะเราต้องมาเดินลดบวม นี่ดูน้ำในลำธารเนี่ยเย็นไม่เย็นก็ดูน้ำเอานะฮะเย็นไม่เย็นก็ดูน้ำในลำธารเอา คือเป็นน้ำแข็งเลยเป็นน้ำแข็งโป๊ะไปเลย นี่เห็นไหมคะยังมีคราบหิมะอยู่เลย นี่ด้านหลังนี่คือพระราชวังนะคะ เป็นพระราชวังแล้วก็เป็นหมู่บ้านโบราณค่ะ อาจารย์เมื่อครู่ก็ได้ลงสกินแคร์ให้ดูแล้วนะคะว่าคนเกาหลีที่เขาหน้าใส ที่เขาหน้าใสเหมือนกระจกนี่นะคะเขาดูแลผิวอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อครู่พี่ก็ได้ยินคนพูดไทยอันนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย เอากระบี่คนกระบี่มาเถอะมาเร็วดินี่แหลกตายได้แหลกตายได้ไหมอันนี้นุ่มกระบี่นุ่มนุ่มกระบี่นี่ไล่ทอดคนเป็นพันคนนี่เธอชื่อไร
ธาตุครับ
ชื่อทานบ้านอยู่ไหน
อ่าอยู่
อำเภอไร
ในเมือง
อ๋ออยู่เมืองกระบี่นะคะอันนี้สาวกระบี่กดเล่นมารัวๆเลยค่ะนี่จะปิงปองสอนแต่งหน้าทางประเทศหนู นี่มาเที่ยวเกาหลีเออ
คนดูหนึ่งพันเลยอ่ะ
คนดูเป็นพันคน ซึ่งนี่มากี่วันแล้วนี่
มาสามวันนะ
อ๋อมาได้มาได้สามวันเห็นไหมคะนี่โลกกลมนะฝันรือมั่งหน้าไหม
นะครับ
หน้าเย็นนะเออแต่ช่วงนี้ดีขึ้นนะมันอุ่นขึ้นมาแล้วถ้ามาสัปดาห์ก่อนนี้ติดหลบวันนี้หลาวอันนี้ทราบองศา นะคะถึงเหมือนรือมั่งเย็นไข่ไข่ฮอตไหม
ฮอตครับ
<laughs> อาจารย์ถามว่าเย็นจนไข่หดหรือเปล่าคะน้องบอกว่าหดค่ะเฮ้นี่โรเชอวังไหมวังนี่เชอได้ อาจารย์ถามว่ารู้ชื่อวังหรือเปล่าวังชื่อว่าอะไร แล้วไซแค่ไม่โรล่ะคะ นี่ไม่โรชื่อวังเหรอคะนี่วังชื่ออะไร
วังเหี้ย
ใครตอบได้มั้ง
วังเหี้ย
วังชื่ออะไร
เอ่อ
นี่ดูสิกันเนี่ยมา
ไม่ใช่
มาทัศนศึกษา
น้ำสัน
อันนี้มากับครูร่วมมาเองนี่
มากับครูครับ
น้ำซานน้ำซาน
มากับครูนะคะก็คือมาเขาเรียกว่าทัศนศึกษานะคะแล้วไม่โรชื่อวังแล้ว
วังน้ำ
นี่ก็เดี๋ยวไปเผลอๆไปเพอเพอนี่ค่ะนี่ไปเพอเพอ
ซานนะ น้ำซาน
วังนำซานโกฮันนก
ว่าน้ำซานกูขนก
เออเนี่ยนี่เธอต้องให้คนทำศัลยกรรมพูดนี่อาจารย์มาทำศัลยกรรมนี่มาทำหน้าไหมสวยไหม สวยไหมสวย <laughs> บังคับเด็กพูดอาจารย์สวยไหมสวยเอาสวยไหมสวย นี่ทำหน้านี่มานี่มาทำหน้ามาทำหน้าลานว่าบ้าน นี่ตัดตัดนกนกขิวตัดนกขิวตัดนกแกมตัดกรามสวยไหมสวย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ ไม่ชัดพลือว่าให้ตายแล้วแป๊บนึงค่ะ คน เอาลูกสาวมานี่หน่อย อ่ะมินี่มีลูกสาวมาด้วยลูกสาวคนแค่ไหนโลกคนแค่ไหน
คนกระบี่ค่ะ
คนกระบี่แล้วแล้วเธอคลาดร้อยเธอไม่ต้องคลาดเธอไม่ต้องคลาดเลยนะคะบ้านอยู่อำเภอไร
ของทอมค่ะ
นี่สาวคลองถอมสาวคลองถอมเอาสาวกระบี่กดไล่มารัวๆเลยค่ะ ไปตามเพจอาจารย์นะเพจ pinky makeup dot com pinky makeup dot com นี่คนแหล่พันห้าคนคนดู หนึ่งพันห้าร้อย คนอ่านี่สาวกระบี่เห็นไหมคะเด็กไทยมาดูงานที่เกาหลีมาดูงานแล้วแต่ละคนไม่รู้ชื่อวัง นี่เธอไปกันเพอเพอมากันเพอเพอพอนี้ไม่ได้นะคะต้องโรชื่อวังด้วยเอาหนุยมาแหละที่นี่คนนี้เล็กเล็กว่าเพื่อนนี่คนนี้เล็กว่าเพื่อนเอาลกเศร้าเชื่อวังเฉยได้ เชื่อวังเฉยได้หาไม่โร ชื่อวังชื่ออะไรก็ไม่รู้มาแบบเพอเพอเชื่อวังเชื่อได้เอาลกเศร้ามา เอาคนนี้มาคนนี้มา ชื่อวังชื่ออะไรลูกชื่อวังชื่ออะไร
ชื่ออะไรอะลืมแล้ว
อะไรอันนี้มาดูงานนี่อุตส่าห์ขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาชื่อวังหนูต้องรู้ต้องจดต้องจำนะคะนี่คนไทยมาดูงานต้องรู้ข้อมูล นัมซานโกฮันนก วังนัมซานโกฮันนกนี่แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ไกด์เหรอคะเนี่ย
ครับเดี๋ยวขอน้องก่อนพอดีเดี๋ยวต้องไปทำเวลาไว้ที่ต่อไป
เอาไกด์ไกด์นี่เป็นไกด์เหรอคะเนี่ย
ครับผม
อ่าวังนัมซานโกฮันนกใช่ไหมคะ
ครับเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมครับ
เป็นหมู่บ้านโบราณด้วยถูกต้องค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ครับผมได้เดี๋ยวไปก่อนขอบคุณครับ
นี่เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย คือคนไทยอ่ะเวลาไปไหนอ่ะบางทีคือไปให้พอได้ดู แล้วไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลยไม่ได้คิดตามอะไรเลยนะคะนี่ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะนี่นี่ดีนะอาจารย์สัมภาษณ์เนี่ยคืออาจารย์เป็นคนที่คือเราไปไหนเราต้องมีข้อมูลเราต้องรู้ข้อมูลเราต้อง คือนี่ดีว่ามากับทัวร์มากับทัวร์ก็เลยสบายนะคะแต่เวลาอาจารย์เดินทางทั่วโลกเนี่ยอาจารย์เดินทางเองเนี่ยอาจารย์จะเป็นต้องรู้ข้อมูลนะคะจะไปลงตรงไหนลงจุดไหนเราพักที่อะไรและเวลาผ่านบางประเทศที่เขาตมเข้มนะคะที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเขาเข้มเนี่ยเขาจะซักคุณเขาจะถามคุณนะคะเนี่ยนี่หลายคนที่มาเกาหลีแล้วโดนส่งตัวกลับที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเพราะว่ามาแบบไม่รู้ข้อมูลนี่แหละศัพท์คำใต้คือมาแบบเพ้อๆมาแบบเพ้อเพ้อแบบนี้ไม่ได้จะมาแบบเพ้อเพ้อได้ยังไง เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยอาจารย์เริ่ม ของขึ้นอีกแล้วนะคะ นะนี่โมเด็กเล็กก็เดียวมาเพื่อไม่รู้ข้อมูลนะคะถ้าไม่รู้กี่คนตอบไม่ได้เลยถามไม่รู้กี่คนแล้วตอบไม่ได้หรือว่ามานี่ตกลงชื่อวังว่าอะไรตอบกันไม่ได้เลยนะคะ ขนาดอาจารย์เพิ่งจำเมื่อสักครู่นี่นัมซานโกฮันนกนัมซานโกฮันนกเออนะคะ แล้วเวลาคุณเดินทางคนเดียวอ่ะ เวลาคุณผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเขาถามนะคะคุณจะไปไหน นี่คุณมาประเทศฉันคุณมาทำไมนะคะ What bring you here? What bring you here? เขาถามแบบนี้คุณจะมาประเทศฉันคุณมาทำไม แล้วบางคนตอบไม่ได้ไงตอบไม่ได้อำอึงอำอึงเอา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 เออเนี่ยดังนั้นหลายคนที่เคยเห็นในข่าวเคยดูข่าวใช่ไหมคะที่เขาส่งตัวกลับนะคะเขาส่งตัวกลับนี่มากับทัวร์ก็ต้องเตรียมข้อมูลนะคะใครจะมาเกาหลีเนี่ยคุณซื้อทัวร์มาก็จริงแต่ทัวร์ไม่สามารถการันตีได้ค่ะว่าคุณจะผ่านตมได้คุณต้องเตรียมข้อมูลคุณต้องอ่านข้อมูลเองว่าเราจะไปไหนไปพักที่ไหน เวลาเขาถามได้ตอบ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 ได้นะคะอาจารย์ขอฝากไว้นะคะใครที่ว่า ต้องการเดินทางต่างประเทศนี่นะคะ แม้ว่าคุณซื้อทัวร์มาก็จริงเนี่ยแต่แต่ต้องอ่านข้อมูลด้วย เวลาคุณผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะ เวลาผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะเขาถามคุณจะได้ตอบถูกนะคะ อาจารย์โดนถามไม่รู้เท่าไหร่ นี่วันก่อนตอนที่ไปฝรั่งเศสตอนไปฝรั่งเศสนะฮะแล้วอาจารย์ก็ เดินทางไปหาเพื่อนไปหากิ๊กที่เมืองทางตอนใต้ชื่อว่าเมืองเบียริสมันเป็นเมืองคนรวยนะคะ อาจารย์ก็บินจาก กรุงปารีสนะฮะบินจากปารีสไปเมืองเบียริสนี่นะฮะทั้งๆที่อาจารย์มีมีวีซ่าแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาดูเรียบร้อยนะคะพนักงานที่เช็คอินที่เคาน์เตอร์สนามบินมันยังถามอีกมันยังถามอีกว่า Do you have the French visa คุณคุณมีวีซ่าประเทศฝรั่งเศสเหรอนะคะคือคุณลองคิดดูสิคะว่าในขณะนั้นน่ะอาจารย์อยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วถ้าฉันไม่มีวีซ่าน่ะฉันจะมายืนตรงนี้ได้ยังไงประการที่สองก็คือพาสปอร์ตของฉันก็อยู่ในมือคุณคุณก็เปิดดูเปิดตรวจดูเอาสินะคะคือมันถามเหมือนมันกวนน่ะบางประเทศมันถามเหมือนมันกวนนะคะ อาจารย์ก็เลยต้องเป็นไงคะก็เลยต้องแผงฤทธิ์สิคะเราต้องแผงฤทธิ์เราต้องทำตัวมีความรู้อาจารย์เลยบอกว่า Excuse me, if I don't have visa, how can I stand here checking in checking in uh, in front of your counter นะครับอาจารย์ตอบว่าขอโทษนะคะคุณ หากฉันไม่มีวีซ่าเนี่ยฉันจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงจะมายืนเช็คอินต่อหน้าคุณได้ยังไง And in other hand, you got my passport. You can open and check it there if I have the French visa or not นะคะอาจารย์บอกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณก็ถือใบพาสปอร์ตของฉันแล้ว คุณก็เปิดดูเองสิคะว่าฉันมีวีซ่าหรือเปล่า คือมันถามเรากวนตีนไง คือบางประเทศมันถามมันเช็ค มันเช็คว่าเรามีปฏิภาณไหวพริบอย่างไร คือมันเป็นเรื่องจริงที่เขาถามคุณนะคะ ยิ่งกว่าถามนางงามประกวดอีก เวลาคุณดูนางงามประกวดนะคะคำถามอย่างนั้นคำถามอย่างนี้ คือบางทีมันไม่ใช่ความจริงนะคะแต่ของอาจารย์นี่คือเป็นประสบการณ์จริง เจอกับตัวจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์มาบอกกล่าวคุณให้คุณได้ทราบเนี่ยเรียนรู้มาเป็นข้อมูลทั้งนั้นนะคะอ่ะเราไปเดินเที่ยววังกันนะคะ เด็กใต้บ้านเดียวกัน เด็กใต้บ้านเดียวกันเจอเด็กใต้ก็เลยต้องเป็นไงคะทักทายสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาอาจารย์เดินทางต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ก็ต้องคือสิ่งแรกที่อาจารย์ชอบสังเกตก็คือคน อาจารย์ชอบสังเกตผู้คนนะคะดูพฤติกรรมของคน ดูว่าคนเนี่ยเขาวางตัวอย่างไรเขามีพฤติกรรมอย่างไร ซึ่งแน่นอนเลยค่ะ แม้ว่าคนประเทศไทยประเทศเดียวกันนี้นะครับคนประเทศเดียวกันเนี่ยแต่ต่างพ่อต่างแม่เนี่ย พฤติกรรมมารยาทก็แตกต่างกันเลยดังนั้นแน่นอนเลยค่ะคน ต่างเชื้อชาตินี้นะคะมารยาทพฤติกรรมก็ต้องแตกต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นตึกเป็นตึกอ่ะเราจะขึ้นไป ดูหมู่บ้านโบราณนะคะหมู่บ้านโบราณพระราชวังทางบ้านเห็นอาจารย์มีน้ำมูกใช่ไหมคะคืออาจารย์เป็นภูมิแพ้ตลอดเลยค่ะ อาจารย์เป็นภูมิแพ้ตลอดเลยมีน้ำมูก เดี๋ยวขอเช็ดน้ำมูกนิดนึง นี่แอบทาตาเบาๆแอบทาอายแชโดว์เบาๆอ่ะเราจะขึ้นไปยังหมู่บ้านโบราณกันนะคะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวสะดุด เดี๋ยวจะสะดุด ไม่ได้ค่ะทางบ้านขาสะดุดปุ๊บเนี่ยจมูกไปขมำเสร็จเลยนะคะไม่ได้นะคะอันนี้จมูกนี่นะคะจ่ายมาแพงต้องระวังนิดนึง อันนี้บ่อน้ำโบราณอันนี้บ่อน้ำโบราณ เห็นไหมคะอาจารย์ถ้ามีโอกาสก็ต้องพาทางบ้านมาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตานะคะ นี่นี่นี่บ่อน้ำโบราณเนี่ย บ่อน้ำโบราณ ระมัดระวัง อันนี้เป็นครัวกลางแจ้งค่ะ มันจะมีครัวกลางแจ้งด้วยนะคะเนี่ยครัวกลางแจ้ง ดูซิว่าเขาแกงอะไรนะฮะเอาดูค่ะว่าเขาแกงอะไรอู้หนักมากเลยค่ะทางบ้านค่ะโอ้ยยกไม่ขึ้นค่ะหนักมากเลยฝา ฝาหม้อหนักมากเลย อันนี้เป็นจุดลงโทษนักโทษนะคะ เป็นที่ลงโทษนักโทษโบราณเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ นี่คือเป็นจุดลงโทษนักโทษโบราณ โอ้ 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 โอ้เนี่ยเนี่ยนี่จุดจุดลงโทษนักโทษสมัยก่อน จุดลงโทษนักโทษสมัยก่อน เหมือนสมัยก่อนเมืองไทยที่เขาโบยนะที่เขาโบยนะฮะแต่เมืองไทยนี่โบยกับไม้หวายนะคะอันนี้ตีกับไม้อันใหญ่สิอาจารย์ว่า อาจารย์ว่าโดนตีหลังหักแน่นอนนะคะสมัยก่อนเนี่ย อ่ะเราจะเข้าไปในหมู่บ้านโบราณแล้วกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้หมู่บ้านโบราณนะคะต้องก้มนิดนึงนะคะต้องก้มนิดนึง นี่หิมะยังมีรอยยังมีคราบหิมะอยู่เลย นี่ต้องระวังนี่มันมีขื่อ มันมีอ่าไม่ใช่ขื่อค่ะธรณีประตูนะคะ อาจารย์จะสะดุดไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้คือหน้าเนี่ยเป็นหน้าที่จ่ายมาแพงนะคะ ตายแล้ว โอ้ทางบ้านค่ะ อันนี้หมู่บ้านโบราณค่ะ อันนี้ห้องครัวโอ้ยมีห้องครัวห้องห้องครัวโบราณทางบ้านค่ะห้องครัวสมัยก่อน ห้องครัวคนเกาหลี อันนี้มีที่โม่ด้วยนะคะอันนี้คือที่โม่ไหนใครที่ว่าเกิดทันที่โม่แบบนี้บ้างคะที่บ้านอาจารย์ก็มีนะที่โม่เนี่ย ที่โม่มันจะมีมันจะมีอีกอันหนึ่งที่วางทับไอ้เนี่ยแล้วก็หมุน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 แล้วพวกน้ำแป้งเนี่ยก็จะไหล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 ออกทางด้าน รูนี้นะคะนี่คือที่โม่ โอ้ยเจอเกี้ยวเจ้าสาวแล้วค่ะทางบ้านค่ะอันนี้เกี้ยวเจ้าสาว อุ้ยเกี้ยวเจ้าสาวนี่เวลาใครแต่งงานต้องนั่งในเกี้ยวนี้นะคะ นี่เข้าไปนั่งได้ยังไงเนี่ย เกี้ยวก็ไม่ได้ใหญ่นี่เล็กเจียวเข้าไปนั่งได้ไงเกี้ยวเจ้าสาวเนี่ย อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวตะวันตกดินแล้วค่ะอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
Email address as well, the full pre-qualification without having registered.
อ่าเราไปดูด้านนอกกันบ้างนะคะไปดูด้านนอกกันบ้าง ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่า ประตูมันต่ำ ประตูมันต่ำ เนี่ย อันนี้ต้องมีไว้ที่เมืองไทยนะต้องมีไว้ที่บ้านนะคะใครที่ว่าผัวชอบไปมีกิ๊กนะคะใครที่ว่าผัวชอบไปมีเมียน้อยนะคะ จับขึงกับไอ้นี้เลยแล้วก็ตีกับไม้นี้ค่ะเนี่ยตีกับไม้นี้ค่ะนี่เนี่ยตัวเนี้ยต้องมีไว้ต้องสร้างไว้ที่บ้าน หรืออย่างน้อยหมู่บ้านละอันหมู่บ้านละอันก็ได้ เขาทำธรณีประตูสูงเชียวค่ะเนี่ยสูงสูงสูง ต้องเดินระวังนะคะเดี๋ยวจะสะดุดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะสูงเชียว เดี๋ยวจะสะดุด เอออันนี้ก็เป็นภายใน หมู่บ้านโบราณ อุ้ยทางบ้านขา นี่เขานั่งกับพื้นนะคะนั่งกับพื้น ห้องก็เล็กๆนะคะเนี่ยห้องก็เล็กๆทีนี้คนเกาหลีเนี่ยนะคะเขาจะทำความอุ่นทำความอุ่นโดยการใช้ถ่านนะคะใส่ไว้ด้านใต้ เขาจะมีรูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหารูให้นะคะเขาจะมีรูอยู่ใต้พื้นนี่แหละ อุ้ยเรามาเจอห้องครัวอีกแล้วค่ะเนี่ยนี่ใครที่เป็นแม่ครัวแม่บ้านแม่เรือนก็ต้องทำครัวอยู่ในรูนี้นะคะอันนี้คือรูทำครัวค่ะ มามามาครัวเปิดฝาหม้อแล้วฝาหม้อหนักหนักนะคะ สงสัยป้องกันหนูป้องกันแมวกลัวหนูกลัวแมวอันนี้ไหกิมจิอ่าอันนี้ไหกิมจิ คนเกาหลี ต้องกินกิมจิตลอดอาหารทุกมื้อต้องมีกิมจิ ในยุโรปนะคะการทำความอุ่นในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาจะมีปล่องปล่องไฟปล่องไฟใช่ไหมคะแต่ในเกาหลีเนี่ยเขาจะเขาจะใช้ถ่านใช้ถ่านใส่เข้าไปในรูนี้นะฮะใช้ถ่านใส่เข้าไปในรูนี้นะคะพื้นบ้านก็จะอุ่นค่ะพื้นบ้านจะอุ่น ทีนี้ไม้เนี่ยมันจะหนามาก ไม้จะหนามากนะคะทีนี้คนที่ว่าเอาถ่านใส่ไปใต้พื้นบ้านต้องมีประสบการณ์นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยไฟถ้าร้อนเกินมันก็จะไหม้พื้นบ้านได้ เดี๋ยวพื้นบ้านก็อาจจะไหม้ได้ นี่ดูพื้นนะคะเนี่ยหิมะยังไม่ละลายเลยหิมะยังเป็น น้ำแข็งอยู่เลย เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้คือพื้นหิมะ อ่านี่หมู่บ้านโบราณหลังคาก็ทำกับ ไม้แผ่นใหญ่ๆนะฮะไม้แผ่นใหญ่ๆ อาจารย์ก็อยากจะพาแฟนเพจมาเที่ยวเกาหลีนะคะเมื่อปีที่แล้วปีหกหนึ่งเนี่ยได้พาแฟนเพจมาเที่ยวไปเที่ยวบาหลีนะคะอาจารย์ก็จัดทัวร์จัดทัวร์พาแฟนเพจไปเที่ยวบาหลีอินโดนีเซียนะคะไปกันสามสิบคนสนุกสนานมากเลยไหนใครที่อยากมา ที่นี่บ้าง โทษค่ะ ไหนใครอยากมาเกาหลีกับอาจารย์ปิงปองบ้างกดไลค์มารัวๆเลยค่ะ อาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าอันที่จริงคือพูดมากไม่ได้คืออันนี้ก็ถือว่าพูดเยอะแล้วแล้วเมื่อสักครู่ก็ได้ทำไลฟ์ ตอนที่ว่าทาบำรุงให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ด้านในอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะคะ คือตัวตึกที่นี่มันจะไม่ได้ใหญ่ มันจะไม่ได้ใหญ่ มันจะไม่เหมือนเมืองจีนเมืองจีนที่ว่าเขาทำใหญ่ๆทำใหญ่ๆทำสูงๆที่นี่จะเล็กๆนะคะ ไม่รู้คนเกาหลีสมัยก่อนเขาตัวเล็กตัวเตี้ยหรือเปล่าแต่สมัยนี้คนเกาหลีตัวสูงตัวใหญ่ค่ะ อาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะ อาจารย์ก็ได้พาทางบ้านมาเที่ยวแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์เดินทางประเทศไหนเนี่ยก็ต้องไลฟ์สดให้ทางบ้านได้เที่ยวตามอาจารย์ไปด้วยนะคะวันนี้ค่ะก็ได้พามาเที่ยวพระราชวังโบราณเกาหลีค่ะ อย่าลืมชื่อพระราชวังนะคะ สาวกระบี่นะคะหนุ่มๆกระบี่เมื่อครู่นะฮะอย่าลืมชื่อพระราชวังนะคะ นัมซานโกฮันนกนะคะนัมซานโกฮันนกค่ะ อันไหนใครอยากให้อาจารย์จัดทัวร์มาเกาหลีบ้างใครอยากให้อาจารย์จัดทัวร์มาเกาหลีบ้างกดไลค์มารัวๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ 안녕하세요.